ได้อีกอ่ะหาซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
มันซื้อที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนล่ะ
มันไม่มีขายแล้วค่ะที่ซื้อที่สยามตรงหน้าร้านกินราเมงบุฟเฟ่อะ
เอา
ยังไม่กินใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ถือให้
อ่าฮะ
แล้วก็เอากลับไปแต่
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ถุง
นอนจริง
เอาเหรอ เอาเหรอ
ท้อเลยเหรอ
มันไม่อร่อยเหมือนเจ้านั้น
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีเจ้าไหนอร่อยเหมือนกัน
ไปปะล่ะวันนี้
ฮะ
ไม่ใช่
นี่หน้าผอม
หน้าผอมแล้วตัวล่ะ
พอง ตัวพองหรือผอมนะ
ผอม
พอง
แล้วน้ำหนักลดยังอ่ะ
ยัง มัน แต่ช่วงเนี้ย พยายามไม่ชั่งน้ำหนัก
ทำไมอ่ะ
นะ
เออทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
สู้ลูกพี่ผมไม่ได้ไงพี่เลย
อย่าเลยไม่ทำละงอน
ทำไมอ่ะ
เปล่า
งอนแนนแล้ว
เปล่า
อะไรอ่ะ
เล่นไม่มีไร
จะพาหนูกลับขอนแก่นช่วงสงกรานต์ไงมันก็จะ
แนนแม่สุดซื้อวุ้นเป็ดมาให้
ฮะ
วุ้นเป็ด
ซื้อแต่ละอย่างแล้วก็บอกน้องอ้วน
มีชานมด้วย
แล้วเข้ามาเข้ามา
มีน้ำประหลาดอีก3 ขวด
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ลดความอ้วนเย้
ไม่ลดสักวัน
อะไรอ่ะช็อกโกแลตเหรอ
เอาพี่แก๊สเร็ว
มันเป็นครีมอ่ะมันไม่ได้เป็นกล้วย
มันหนืดนะ
เราแป้งมันอร่อย เอาละ
มันไม่ต้องประมาณ ที่ว่าบอด
ยังไม่ทำแต่พรุ่งนี้
บอดที่ไม่ได้ว่างนะ
ทำไมวะล่ะ
ป่ะ พรุ่งนี้อะไรนะ
พรุ่งนี้เขามีนี่ไงถ่าย
อ๋อเออใช่เดี๋ยวนี้
ว่าเดี๋ยวไม่มีภาษา ไม่มี ภาษา เครียดเลยเนี่ย
แนนไม่ได้จะไปตีนะแนนจะไปกินเคฟใช่
เอออยากกินใช่ไหม
แม่ ไอ้เหี้ย เอาเกงไปสิ แนนพี่หวนบอกว่ากลางคืนไม่มีดาวเลย
เดี๋ยวกางเกงแนนหมดแล้ว
ใช่หนูหยิบมาแปะหมดแล้วค่ะ
อยากเห็นปะล่ะ นั่งดูเกง
อยากได้อ่ะเกง
เสื้อดิพี่แก๊ส
ใครเจอกางเกงแบบนี้ฝากซื้อนะมันดีมาก มันเป็นผ้า
มันต้องมีไอ้นั่นดิ
อ๋อเขาดึงออกไปแล้วเพราะว่าเขาไปใส่อะไร
ไม่เป็นไรหรอก
ตัวนี้มันแบบไม่ไงแต่ว่ามันมีตัวที่แบบ
เยอะไปกว่านี้แล้ว
มันหนักมัน
เยอะไปกว่านี้หรอก
ก็เลย เฮ้ เลิกกินหรือเลิก
ทิ้งไปเถอะ
มันไม่อร่อย
กว่าข้างในเยอะเลยอ่ะ